ปลาดิปลาดุง สาวจอยมาตำมะละกอให้กินอีกแล้วพี่น้อง ในรอบสองเดือน เนาะเฮ้ยสองเดือนบ่มึงไปนี่
อืม
นั่ง ลงมาหาข่าวดีนำแล้วก็
เราลงมาหาข่าวดี
ผู้เรียน
มันพ่อมไปนะบ่ทันต้มได้
หึ
สามมาอืม
ใจมึงเอาลงเบิดบ่หาสาวเบิดบ่
อืม มันก็ว่ามันก็สามมาเนี่ยฮะ
อืมสิมึงสิมีอันกินยังผู้เดียว
นั่นแหละ
ไปหาข้าเจ้าผู้หลายคน
เออต้มซ้ำ อันนั้นจะแก่เลยครับ
อย่าไปเฮ็ดเพชรเด้อเฮ้ย พุ่นน่ะมันลืมฮอดบอนไว้สากไว้บ่วงเลย ไปสองมื้อไปสองเดือน
ว่า
ลืมแล้ว
ไปกินหวานเลย
เฮ็ดหวานเฮ้ยประมาณสิขึ้น
จะเป็นเลย
หวานน้ำตาลได้แต่อย่าแต่อย่าหวานเป็นนัว
อืม บ่บ่ได้จักอันอันมวย
อืม
ผักนำไอ้หนู เอานำ
ยังไงชิม อะไรเอ่ย
เจ้าหน้าที่
โอ้
อืมโอ้
ไปเจ็ดก่อน
เอ็มนี่ย่างปีกเนาะ ก็สิกินแต่ว่านี่แหละอัน
พอแล้ว
ผู้ดี มาหุงหลายอยู่ซื่อ เอาผ้าห้องให้มันจังบ่เต้นอืม ว่าสิกินแต่ว่านี่ว่าสาวจอยเพิ่นบ่ว่างก็เลยรอ รอสาวจอย
ใช่อีกแล้ว
อืมใส่อีกค่ะยามันบ่เผ็ด
แต่ลูกผู้ใหญ่จะดีเรื่องเช้าจ่อย
อืมเป็นไง ใหญ่จะดี
ขอบคุณละลายนะจ้า
กินน้ำกันอะไรเออ
กินกันให้เต้กินนำเลย
เฮ้ยขอกินน้ำหน่อยเด้อ
กินแล้วบอกเป็นยังไงเป็นกินเลย
เมื่อได้บลาพักในได้นี่
อืม
กินน้ำกันอะไรเออ
ปรุงถาให้ปรุงถา
พอสนิท
อืม จักหน่อยนะ เผื่อย่างปีกเป็ดแล้ว
อันนี้ซุปใส่ตำ
อืมเอามึงปรุงไว้ถาอะไรเฮ้ย อ่ะมันแซ่บๆได้เฮ้ยมันแซ่บกว่าเก่าได้อีจอย อ่ะๆๆผัวเพิ่นก็สั่นดอดๆๆนะ มากะถามหากันอีกเด้ โตโดบ่ได้มาบ่
ให้มาก่อน
เอ้า โตโดมา มาผัดมันไปนั่น อันนั้นเด้เล็ดอีจอยมาบ่ทันเห็นมันก็มาถามหาผัว เมื่อเมื่อคืนบ่เฮ็ดหยังกินเลย
เฮ็ดป่นป่นปลาทู
ป่นปลาทู เมื่อค่ำแล้วยังเฮ็ดกินอยู่บ่ เราจะว่าวจะวิวติ อยู่ผู้เดียว
เนี่ย
เคย
เปิดตัวนี้
อยู่กับแม่ อ่าก็เห่านางว่าบ่เห่ายังได้แถวหานเตงมันยังเห่ามาน่ะ มันก็เห่าเบิดนั่นแหละ
เห่า
ผู้บ่าวที่รักไปนอนน้ำเพื่อนบ่จ้ะ
มาสองโตมันเห่า
อืมผู้บ่าวใช่ผู้บ่าวอยากขึ้นไปนอนนำ
ผู้บ่าวไข่เลยเนาะ
อืม
โจรที่บอก
โตแล้ว
<laughs> เอ๊ะ
เอาแล้ว
อืม
หักแล้วหักแล้ว
พักยัง
หักแตงเออเห็นเขาอัน
โอ้ยวะ
แช่ลงมือน่ะเมื่อวานนี่
เอามา มามาถ่ายยามนี่ ปวดแขนฉันตะกล่องบางอ่อน
เจ้าหน้าที่แหละ
จะ จักนาที
แปดเลยได้
เออถ่าย
ขายจะเถื่อแล้ว
ถ่ายจะจบบ่ออน
บ่บ่
พักมาตอนต่
ไม่ หยุดเลยบ่
อืม ถ่ายถ่ายตึกตำสิ มันต้องถ่ายจนต่ำแต่อันนี้
แต่หน้ามัน
รั่วเลย ใช้อันนี้ได้บางแนวนี่มันพืชนี่ อันนี้ห้องมังกรเนาะ
โนสิจัดได้จากสองนาที
เซิร์นเลยค่ะ ปีกเป็ดสองโลพี่น้อง แต่ว่าคนปูน เอฟ ซี เฮาก็หลายเติบข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่ง
เอฟ ซี
อืม
แขกผู้มีเกียรติค่ะ
แขกมีเกิบหั่นติ บ่มีเกียรติ มีแต่เกิบนี่เฮ้ยบางนาวนี่เฮ้ย
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พ่อ
ลมพัดละมวยออกมาบ้านสีเขียวทุกคน
ห้ามเด้ ใช่ห้ามเด้ ฮะ
จอยโซฟีเวอร์ตำบักหุ่งแล้วก็มีย่างปีกเป็ด เอาบ่าวมันมายืนยิ้มยืนหัวอยู่นี่มาแต่
นี่แล้วนี่เลือกไปได้เลือกไม่ชอบมาก
เออสะจ่อยกับมันยายสอนเลือกไผยายจ่อยกับยายสอน
เปิดให้เลือกอีกได้
ำโอ้โหเลย
เอา
อี
เลือกมาถือเลือกไพ่ใจกับเจ็บ
ทามตัวชิว เลือกสองทาง
อืมเอาเบอร์สองเฮ้ย
เลือก เลือกไพ่ใจอายก็เจ็บเป็นยังวะ
อืม
มันอยากได้ทั้งมึงนะเฮ้ย
ยังว่ามาดู
อยู่คนเดียว
อ่ะอยู่คนเดียวกันอยู่คนเดียวบ่เหงาบ่
อืม
ช่วงนี้เช้าจอยแห่งบ่มีหมูนอนนำไปสิเยอะเลยผู้เดียว
ใช่ ใช่ป่ะดิ
จะว่าเฮ้ย เฮ้ย
จักหน่อยจังเฮ้ยจักหน่อยจังยั่ว
น้องจะยิ้มกับปอก เห็นเลขหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย
ใน ใน
จิ้มแล้วไปจังนะโอเคแล้วบ่
นี่
อยากปีกเป็ดกินหอมชุยทุกคน
เห็นอยู่ซ้ายเดี๋ยวนี้
เอา
เนี่ยพ่อหางยางปลาแดกลง
พอบ่พอ
นี่ยังแล้วยัง
ยังเฮ้ยเฮ้ย
ยังบ่แล้วอยู่นะกับความพันอยู่
พันพัน
สองสามสี่เต้าแล้ว
ยังบ่แล้วก็ความพัน
เออ อืม มันนี่พัดลมเนี่ย
ว่าสิเอามากระโพดน้ำมันปูบอยไปขายทุกคนได้ขายดีเกินหัวละเขาเมาหมดสวนแล้วน้องมวยเลยจ้อยซ้ำทุกคนเลย
จ่อยเลยวะ
น้องมวยสู้บ่ไหวราคานี่ <laughs> หมากเศร้าบาททุกคน แต่ก็น้องมวยก็ได้กินนั่นแหละทุกคนเอ้ยบ่ได้เอาไปขายแต่ก็ได้กินเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อเพิ่นก็ จดรายชื่อน้องมวยลงสมุดบัญชีนำทุกคน <laughs> ขอบพระคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแรง
มากันหงก็หง
เฮ้ยเผา ปีเป็ดจุกก่อนคุณลุง
สำคัญแล้วนะ
ยังหลายอยู่เนี่ยปีเป็ด
บ่ไหน
มันให้ใส่ละลาย
อ้วนมันมา
ปลาแดกนะเฮ้ยนะ
ยังแต่ตัวใหญ่ได้บาดนี้
อืมตัวใหญ่สุกยากว่ะ
ปิ้งเลยตัวนั้นเอาไปกินก่อนนะเด้อตัวนี้เอาไปปิ้งดอก
สีปิ้งเองนะมวยเนาะ
กินนำเนาะเฮ้ย
สิปิ้งนำ
สุกตัวหน่อยเลยออกไปกินก่อนเหมาะพอสุกลายเติบเลย
ในไซโน
อืม
จีแน่ ตาพี่ประสาทนะ
<laughs> หมกกุยบ่นุ
ไปเออ
ยัง
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
เออออกมาสิ นั่นกูยบ่
เนี่ยมัน
บ่ได้บ่ได้กู
บ่ได้กุยบ่นุ แตกแล้วตัวบ่ได้ดมเบิ่งหน้ามัน
เนี่ยยังมาปิ้งนี่ กระปุกปิ้งซองเตา
น่ะ น่าดมเบิ่งเฮาก็บ่ฮู้
ฮะ
น้องใหม่กับแกงมาด้วยนี่
ไม่ต้มไว้แล้วไม่บ่ได้แกงได้ทำไม
อย่ามาหาแกงมันเปลืองแป้งนัวกูเด้อ
มวยสิ่งมันเห็นกระถากินอยู่นี่
จะมาว่าโมยมันคือบอกกินนี่แกงใหม่
กินจนกินจนเอามาลากเลย
กินจนละนะว่ามา
ปิ้งนี่เอาจากตัว
ปิ้งอาจจะการต่อ ข้าวโพดให้นี่เนาะเอาเนี้ยไปให้ทางไหนดู
เกลียดเฮ้ย เกลียดหมกกินคน
ไม่พลอยนี่ไม่พลอยจ้ะ
บ่ได้กินโดนเลยเนาะ
ขนมปากกูได้ซื้อนี่
ของลุงกี้
เอาไปจ่องนี่
ข้าวปานของลุงกี้ซื้อมาสอน มันบ่กินซ้ำซื้อกัน
มันลายใช่บอ
เอามันเด็ด กะคักได้เฮ้ย
อืม
อืมมันเหิมเลย ถูกลงเนี่ยไง
ใส่เบิดเลยเจอกันจอย
อ๋อ เต็มห้าง
โอ้ก็
อ้าวโห
มังนาวนี่มันสีแสบเลยฮะ
จ้า มันคือเป็น
มันจะตันแล้ว
มันบ่ลง มันบ่ได้เป็นยังดอก
ถ้าอย่างไรมาเห็นง่าแบ่งกันเด้อนี่ มวย เห็นง่า
คุณพี่อุทิศเลี้ยงปีกเป็ด บอกให้ลูกสาวจ่อยมากินด้วยแล้วก็ซื้อ
ขอบคุณอะไรเด้อพี่อุทิศเนาะ
ข้าวโพดให้
ขอบคุณจ้า
มาซื้อไอ้ข้าวโพดให้ข้าวจอยสิได้กินไหมทุกคนนะนี่นะ แม่นบ่ได้กินแต่ซาจ่อย
โอ้ย
โอ้ย
โน่ได้ไหม
สัญญาณวันนี้
เฮ้ยจอยเฮ็ดให้มันแน่
เป็นยัง
เงียบแล้วจับเลยจับเลย
หักแล้ว
อ่ะเอาฮักอีก
อืม
หืม มันดีอยู่เร็วๆ
เฮ้ยอันหักเงียงมัน
อืม
เอาฮักแล้ว
มาประคอนะ
จับมาชิ้นจะหมดชื่อ โกก็มันอยู่เชิงเลย เอาฮักแล้ว
ซื้อข้าวโพดให้หนูน้อยสองร้อย
โอ้ยมันปีนมา เออ
ขอบคุณจ้าน้องมวยเพิ่งจะมีรายชื่อเข้าบัญชี
หนูน้อยให้ก็มีสื่อลูกอะนะอะ
ย่าน้อง
กับเพื่อน
อะออนเฮ็ดให้ลูก
กร
ด้วย
ย่าน้องกรสองร้อย
ฮะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
เอาให้แม่
หญ้ามะขามบ่
บ่ฮัก
อ่าหญ้ามะขามกับมีสื่อ
ยังเฮ้ย บ่เลย
หึ
แต่พวกเธอแก่ตายกินเดือนหนา
ร้อยแซ่กระโพดมะขามน่ะ
เนี่ยจะไปเอาของมาทำก่อนเลย
คุณยายได้ซื้อหายยาน้องกรสองร้อย
ขอบคุณจ้า
น้องกรหนึ่งร้อย
ขอบคุณนะคุณยายเด้อเนาะ
สามร้อย
ขอบคุณจ้าซื้อไปกับแบบ
มินนี่สองร้อย
พอได้ไปต้มไว้บินทบาท
นี่มาบาท
ผักมาบินบาททุก
บื้ออื่น ตัวเกาน้ำห้าเมืองมาแรงกลางกระโพดนะ จะพอบ่ดูอัน
โอ้ย
โอ้ยจังมันสิอยู่ห่อเผื่อเยื่อยสิมาค่ำ นอกจากเฮ้ยให้มันห่อแล้วหามาหนึ่งเอาเอง
จะเอื้อยหกโมง
อืม เนาะ
มันจังสิได้
ว่าก็อีเอื้อยเฮ้ย
เอาเมื่อกลมันเมื่อกลมัน
ผักมาบินบาทคู่มือจ้า
โอ้ยมันสิได้กลนน้ำคันอย่างเดียว
มันมาถ่ายคลิป
อืมใส่บังพริกเด้อพี่น้อง
มันพอได้อันนี้ไม่พอดอก
โอ้ยมันจืดเลยอ่อนน่ะนะน้องใหม่
อืม
โอ้ย
ต้มละลายมันสิเหี่ยว
โทษทีพี่น้องมัว
ไปไปมาบ่ได้บ่ได้จ่ายเงินโทรศัพท์เนาะ แล้วแรกจะเขาจะบ่จะซื้อน้ำหนา ที่จะบ่เอาเงิน
อืม หมอแล้วก็สิคิดว่าลูกหลานนี่แหละ
อืม
อย่าบ่อยากให้ก็บ่เอาบ่เอาอหลีเด้ ยังแต่อีนอนว่าซั่น
พี่มาปลาไปพี่น้อง
มันอยากกินอยู่
ข้าวโพดไปทำไมมานี่
โอ้ยกระบดเลย
บ่แม่นซี้นใช่บ่
เมื่อใจข้าวโพดมึงกี่ชั้นอ่ะ ข้าวโพดมึงอ่ะ
มันบ่ฮู้เรื่องซ้ำ
เอาลงมาเลยอยู่เลย
คนละเรื่อง
มามาอีกด้วยนี่นะ
มึงได้ไหมเฮ้ย
ไม่ใช่แหละ
ครับ คุณอะไรเด้อ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สามร้อยมึงได้อีกสามร้อย
ได้ยินแต่ว่าละลายเด้อจะอีหยัง
อีหยังหลายๆน่ะเฮ้ยมึงอยากได้หลายๆ
แม่ ตื่นเต้น
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็ว่าดี ไปจี
เอาซาซาเฮ้ย
เออ สอนบ่มี
ขอบคุณอะไรเด้อ
เออ
สมนะ สม
ส้ม หัวมันคือเห็ดส้มเฮ้ย
โอ้ย ตามแต่เจ็บคอ
อ่ะเจดามันออกไปยังก่อนหน้าครับบักดาวบอก
หาแม่มัน
ฮะ
หาแม่มัน
เจด
ก็แม่เขามาเกิดนั่น อืม
ำบอกคุณย่าเราว่ารออีกสักสามสี่วัน จะสิได้หาประมาณ
ทำไมมันอยู่กล่อม